<laughs> ดังมาแห้งครับรอบดังมาแห้ง <laughs> เทอร์โบรุ่นนี้สงสัยมันสิปากน้อยพี่น้อง ดังค่อยๆ <laughs> โอ้ เสียงเทอร์โบเสี่ยแขกก็ธรรมดานะวะ สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบพ่อกันที่เก่านะครับผม กับช่องเพทาย Channel นะครับผม วันนี้พามาเมือง6,600ตัวแรงของเสี่ยแขกนะครับวันนี้ครับ วันนี้บุไปใส่ไก่แล้วครับวันนี้อยู่ข้างบ้านนะครับผม วันนี้อยู่กับ 6,600ตัวแรงของเรานะครับผม ปรับพื้นที่นิดหน่อยนะครับผมมันจะเฮ็ดคอกงัวครับ อยู่ข้างบ้านผมเองนะครับผม ก็เลยให้เสี่ยแขกมา ปรับพื้นที่ให้หน่อยๆนะครับผม ผมก็เลยถือโอกาส มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เมืองนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับรถก็บ่ค่อยได้ออกงานนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นช่วงหน้างานนะครับพี่น้อง คลิปก็สิบ่หลายปานใดนะครับพี่น้องเนาะก็ เอาเท่าที่มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวช่วงหน้างานเดี๋ยวผมจะ ออกหา ถ่ายให้ชมแบบจุกๆกันเลยครับพี่น้องเอ้ย ฮะ วันนี้มาอีกงานแบบชิวๆเลยครับผมวันนี้ เอาแบบสบายๆเลยครับ หากินรอบบ้านเลยพี่น้อง ครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผม อันดับแรกเขาต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชม เสี่ยแขกเอาตอไม้ออกนะครับผม กกขี้เหล็กนะครับกกขี้เหล็ก
คนไปใส่เฮ็ดนั่นนะครับ
โอ้ยนึกว่าฉีดยากๆว่าแม่นตัวนี้
ว่ามันเสียวคักๆบ่แม่นตัวนี้
<laughs> ออกง่ายพูด
โอ้ย เสียของเลย
<laughs>
มันเอาอยู่นี่เลย
โอ้ยว่าไปเฮ็ดงานยากๆว่าแม่นตัวนี้ เดี๋ยว เที่ยวหน้าต้องหาต่อยค่าให้เสี่ยแขกต่ำแล้วนี่ ออกง่ายปานนี่ นึกว่าสิออกยากๆนะพี่น้อง กกขี้เหล็กนะครับ ยังไม่ให้ละออกแห้งอยู่ออกเลย มาชมกันนะครับว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับผม นะครับ วางหางซะก่อนนะพี่น้องยังเกตง่ายครับ แต่เกตเลยบ่ได้ครับผมรถบ่แรงครับ บ่คือสองเผานะพี่น้อง ถ้าสองเผามันสิ ดูดันก็นี่นะครับผม เขามีรถหน่อยเขาต้องเฮ็ดงานแบบฉลาดนะครับผม ใส่หัวจักหน่อยนะครับใส่แต่กำลังบ่ได้นะครับการเฮ็ดงานนี่ นะครับเอาหางไถแล้วก็จะเอาใบมีดดันขึ้นมานะครับบัดนี้ นี่นะครับ6,600เสี่ยแขกมันต้องควันนะพี่น้อง ถ้าบุควันนี่โมเมนนะครับ นี่ของแท้ครับ ถ้าบุควันโมเมนของแท้นะครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอ้ยเสียงไหม เสียงโคตรลั่นเลยพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในบ้านพร้อมนะครับมันพื้นที่ คับแคบนะครับมันเลยดังแห้งนะครับผม แต่ปกติมันก็ดังแห้งอยู่แล้วนะครับรถคันนี้ เอ้ย รอดินกดๆมาเลยนะครับ นี่นะครับประวันแรง แห้งตลอดนะครับ รถบ่ไปพี่น้อง <laughs> แรงตลอดรถบ่ไปนะครับ บ่มีเบิดนะครับผม ใจเงาขนาดนะครับ สำใดสำหนึ่งนี่บ่มีเบิดนะครับ รถแรงครับรถแรง ควันในแรงครับมันเป็นรถ <laughs> เสียงเลย คักอีหลี ใส่เทอร์โบเข้าไปบางทีเนาะพี่น้องคือจะคักกว่านี้อยู่เนาะ <laughs> เสี่ยแขกใส่เทอร์โบให้แล้วหันปู้ว่าซั่น เฮ็ดไปเจ้ากะ เดี๋ยวเทอร์โบเนาะ <laughs> โอ้รถเสี่ยแขกติดเทอร์โบว่าไหม พี่น้องเฮ็ดไป <laughs> เอาไหมกันนะเอาไหมกันนะ เอาไหมกันนะ <laughs> โอ้ติดเทอร์โบความครับปู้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 เลยผมนะ สงสัยเป็นอยากติดเทอร์โบครับผม <laughs> ปู้มันวะ โอ้ รถเสี่ยแขกมีเทอร์โบความตัวนี้ เพิ่งจะรู้ได้ว่ารถเสี่ยแขกมีเทอร์โบนี่ อัดมาได้ปู้รถประจัน มึงครับมึงครับมึงรอบนี้สิมีเทอร์โบป่ะ <laughs> ดังมาแห้งครับรอบดังมาแห้ง <laughs> เทอร์โบเทอร์โบ เทอร์โบรุ่นนี้สงสัยมันสิปากน้อยพี่น้อง ดังค่อยๆนึง โอ้ยยุ่งกับหลายพี่น้องเลย โอ้ เสียงระบบเสี่ยแขกก็ธรรมดาเลยวะ
ตัดตุ่มเลยว่ะ
โอ้ฝนมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับฝนลงเม็ดแล้วครับผม โอ้ตกแห้งครับคุณครับ ไม่เห็นหอดภูเขาเลยป่ะเนี่ย คุณพี่น้องตกแห้งครับไม่เห็นภูเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศ ฝนตกแล้วนะครับผม แล้วล่ะครับพี่น้องเหลือแต่ อัดตีนมองนี่แล้วก็แล้วนะครับผม ฝนมาแล้วครับพี่น้อง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ